หนึ่งสองเอาเริ่ม
สถานตากอากาศบางปูครับผม
มากับใครมั่งวันนี้
มาเที่ยว วันนี้มากันหลายคน นี่คนแรก แล้วก็จะมี
ครอบครัว
ครอบครัวฉลาม
ที่มะเหมี่ยว ที่บางกอก
ปี28แล้วก็มีนก บินนางนวลเยอะแยะเลย ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นยังไม่ลง ไม่มีเลน
ย้อนแสง ส่วนใหญ่เป็นนกพิราบนู่นนกนู่น
นกพิราบไม่ต้องมาถ่ายหรอก
นกพิราบไม่ต้องไปถ่ายนกพิราบนู่นนู่นนู่น นกนู่นนกกระยาง
นกนางนวลนู่นนกอะไร
นกนางนวลนู่น
นกกระยาง
นู่นนกนางนวล
นกปากห่าง
ไหนนกปาก
เนี่ยนกตัวดำๆนี่นกอะไรเนี่ยนกดำๆเนี่ย
ไหนนกปากหาง
นี่นกเป็ดน้ำ
ที่ขาวๆ
ดำๆนี่นกเป็ดน้ำเนี่ยนกเป็ดน้ำ เนี่ยนกเป็ดน้ำ
นกกระยางป่ะ
นกกระยาง แล้วก็ไกลไปนกนางนวล
เนี่ย
ที่บินไปนกนางนวลนี่ดำๆนี่นกเป็ดน้ำ
มีเรือด้วยหาปลา อากาศกำลังดีหนาว
หนาว
แดดกำลังอุ่น
แดดกำลังอุ่น ลมกำลังเย็นว่างั้น
ถ่ายด้วยเรียกน้ำปลามาถ่ายด้วยกันนะเสือ